สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตามทุกๆคนเด้อค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับเหมียวคือเก่าค่ะ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้เด้อ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว อยู่ทางพู้นนะคะ พู้น ตะเว็นใกล้สิตกดิน แต่ว่าสิ่งที่เหมียวสิมาให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือ การปลูกมะนาวในเข่งนะคะ เข่งพลาสติก เหมียวเลือกใช้เข่งเบอร์ 6 นะคะ ทุกคนค่ะ เหมียวเลือกใช้เข่งเบอร์ 6 เด้อ อยู่ร้าน 20 บาทนะคะ ซื้อมา 35 บาท บักนาวต้นนี้เป็นบักนาวแป้นพิจิตรค่ะ ลงปลูกวันที่ 8 เดือนตุลาคม แต่ว่ากระถางนี่ค่ะ โอ้ เข่งนี่ โอ้ เข่งนี่ เอิ้นว่าเข่งนี่เนาะ เข่งนี่ปลูกหว่างวันที่ 5 เดือนนี้แหละค่ะ วันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ลงปลูกได้บ่กี่มื้อ อันนี้ก็เป็นหน่วยเก่าเพิ่นที่ติดมากับกิ่งที่เฮาตอนมานะคะ แต่ว่ากะบ่หล่นเด้ หน่วยเพิ่นกะบ่หล่นค่ะ เพราะว่าเฮาหลังจากที่เอาลงตะกร้าแล้ว เหมียวก็ฉีด คล้ายๆกับว่าเป็นฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนนมสด เหมียวก็ฉีดพ่นไปลงไปนะคะ บ่ให้หน่วยเขาหล่น ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ค่ะ ฮอร์โมนนมสดเฮ็ดให้หน่วยบักนาวหน่วยน้อยเนาะ ที่เฮาก็เอาลงปลูกหว่างวันที่ 5 ที่ผ่านมานี่ค่ะ บ่ร่วงบ่หล่นเด้ค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ ก็สิมีหนึ่ง สอง สาม มีอยู่สี่หน่วยค่ะ หน่วยที่สี่อยู่ปลายก็บ่หล่นเด้ค่ะ เนาะ อันนี้คือเดี๋ยวเฮาค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งกันเรื่อยๆ แต่อันนี้ตะกร้านี่ค่ะ เข่งนี่เนาะ เบิ่งพรีเซนเตอร์ น้องถั่วดิน น้องถั่วดินครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนนะคะ น้องถั่วดินเป็นพรีเซนเตอร์เข่งนี่ค่ะ นี่เนาะ พุ้นเด้ หน่วยเพิ่นติดดีดีค่ะ กะฉีดฮอร์โมนนมสดคือกันนะคะ เป็นการบำรุงให้กับทางต้นและใบนะคะ แล้วก็ดอกของเพิ่น ดอกหลายหลาย ดกดกค่ะ ปลูกไว้ นี่แหละค่ะ ปลูกไว้ถ้าเบิ่งเนาะ ปลูกไว้ถ้าเบิ่ง ปลูกไว้ถ้าแยง เคลื่อนย้ายง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ หม่องข้างล่างเนี่ย เฮากะปลูกผักลงไป เฮาก็โรยเบี้ยผักลงไปนะคะ กำลังสิใหญ่เนาะ เบี้ยผักกำลังสิใหญ่เนาะ นี่แหละค่ะ การปลูกมะนาวเข่งเคลื่อนย้ายง่ายนะคะ ดูแลง่ายเนาะ โอ้ มันแม่นอีหลีเด้ ย่นระยะเวลาการปลูกได้ดีเลยทีเดียวเนาะ นี่แหละค่ะ เหมียวก็ปลูกไว้ อันนี้เข่งเก่าแล้วเนาะ วันที่ 8 นี่เข่งที่เหลียวเห็นอยู่เนี่ยก็ปลูกวันที่ 5 ค่ะ สำหรับพู้นกะคุแตก เฮามีกะคุแตก เฮาก็เอามาปลูกใส่เนาะ ก็ถือว่าเห็นผลดีอยู่ค่ะ เห็นผลดีอยู่เนาะ ก็แนะนำให้ปลูกมะนาวเข่งเด้อค่ะ เป็นการ ดูแลง่ายด้วยสำหรับคนมีเวลาน้อย จั่งเหมียวนี่แหละค่ะ คนมีเวลาน้อยก็ดูแลง่ายอีหลีเด้อนะคะ ก็ใช้เวลาหดน้ำก็แค่แป๊บเดียวค่ะ รดเพียงแค่ช่วงเช้า ถ้าเกิดว่ามีเวลาหลายก็เช้าแลงล่ะค่ะ แต่ว่าปกติก็สิหดแต่ยามมื้อเช้าก่อนที่สิไปเฮ็ดงาน ก็สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีจ้า